พระธาตุนาดูน หัวใจแห่งอาณาจักรจำปาสี ณ สะดืออีสาน จังหวัดมหาสารคาม มีผืนดินแห่งหนึ่งที่เก็บงำความลับของกาลเวลาไว้นับพันปี ภายใต้ผืนนาที่ดูธรรมดา กลับซุกซ่อนหัวใจของอาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุดเอาไว้ ที่นี่คือพระธาตุนาดูน ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปาฏิหาริย์ได้บังเกิดขึ้น เมื่อผืนดินแห่งเมืองโบราณจำปาสี ได้คายสมบัติล้ำค่าออกมา ไม่ใช่แก้แหวนเงินทอง แต่คือสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ความมหัศจรรย์อยู่ที่ความวิจิตรบรรจง สถูปจำลองที่ซ้อนกันถึงสามชั้น ชั้นนอกเป็นสำริด ชั้นกลางเป็นเงิน และชั้นในสุดคือทองคำบริสุทธิ์ ราวกับบรรพชนชาวทวารวดี ตั้งใจเก็บรักษาศรัทธาอันสูงสุดนี้ไว้ เพื่อรอวันที่จะมอบเป็นมรดกแก่ลูกหลานในยุคปัจจุบัน พระธาตุนาดูนในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงเจดีย์ที่สร้างขึ้นใหม่ แต่คือการฟื้นคืนชีพของศูนย์กลางทางจิตวิญญาณแห่งอีสาน ลวดลายปูนปั้นอันเป็นเอกลักษณ์ ความสูงสง่าที่เสียดฟ้า คือประจักษ์พยานว่าพุทธศาสนาได้หยั่งรากลึกบนแผ่นดินนี้มาเนิ่นนานเพียงใด นี่คือพุทธมณฑลแห่งอีสาน ดินแดนที่อดีตและปัจจุบันมาบรรจบกันด้วยแรงศรัทธา นี่คือเรื่องราวจากอีสานมหานคร
เออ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 